มื้อนี้ก็มาเบิ่งเจ้าจอมซนสาม ทรลากเนาะจ้ะ <laughs> โอ้ยซนคัก หลังจากฝนตกมากก็ไปตากฝนเปียกหมดหยอดเลย ก่อนจะมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อาจารย์มาเบิ่งความซนของเขาอะ <laughs> เขาเล่นกับแม่เขา นี่ตัวนี้แพนด้านี่ เก่งกว่าหมู่นี่ดื้อกว่าหมู่นี่ อ่ะแม่บ่เล่นน้ำอ่ะ นี่เด้อนี่เด้อมาเลย อึ๊บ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 เราอยากกันกับแม่มันอยากกันกับแม่เอาเอาเอา ยอกยอกยอก ยอกยอก หยอกกันกับแม่เพิ่นอ่ะอ่ะ อ่ะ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  อ่ะคุณตัวนี้กินอีหยังเนาะตัวนี้เนาะ ฮะตัวไล่ๆกินหยังนี่ฮะตัวไล่ๆกินหยังเนาะนี่นะหืม หืมหืมตัวไล่ๆกินหยังเนี่ยลูกฮะ ตัวไล่ๆกินหยังฮะกินนี่บ่ฮะ กินนี่บ่เอาเอากินใบไผ่เอา เอาเป็นหมีแพนด้าเอา กิน กินกระถินไปก่อนอ่ะ <laughs> ใบไผ่หาบ่ทันอ่ะ นั่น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  หยอกกันก็มีอารมณ์ตัวนี้โมโห ดื้อคักพี่น้อง อ่ะกินต้นกระถินอ่ะ อ่ะ กินต้นกระถินอ่ะอ่ะ จิ้มแจ่วไป ไปลาค่ะ ไม่กินใบกระถินอ่ะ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 เจ๊อ่ะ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 ไปเจ๊เจ๊อ่ะเจ๊ไปไปเจ๊เจ๊เอาไปเจ๊ เจ๊เอาไปเจ๊อะไรไปเจ๊ ไปแม่เจ๊ไปแม่เจ๊เอาไป เดี๋ยวอ่ะเอาเลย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  เอาเลยเอาเลยโอ้โอ้โอ้ไปละไปละ แล้วไปละถึงกับแม่แล้ว เอาละเอาละ แล้วก็กัดกันแล้วก็กัดกัน ต้นกล้วยแม่เอา ความซนคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะว่าสิเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศ หรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะจ๊ะเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าจน ร่ำร่ำรวยๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า